สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาเบรกข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 12 เดือน 1 2565 กันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของข่าวลิเวอร์พูลกันแบบเน้นๆนะครับผม จะมีเรื่องของซาลาห์ตอบประเด็นสัญญาใหม่ ตลาดเดือนมกราลิเวอร์พูลไม่เสริมเพิ่ม เรื่องของลิเวอร์พูลอาจได้กำไรเพิ่มจากเดซูซ่าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ซาลาห์ตอบประเด็นสัญญาใหม่ โมเมด ซาลาห์กองหน้าตัวเก่งจากทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาเผยสถานะตอนนี้เรื่องของการอยู่ต่อกับทีม โดยเจ้าตัวไม่คิดจะเรียกร้องเพิ่มค่าตัวและอยากที่จะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อ แต่ทางซาลาห์เองอยากให้สโมสรต่อสัญญาใหม่ที่เหมาะกับตัวเขา โดยทางซาลาห์ได้มีการเผยคำสัมภาษณ์ประเด็นการต่อสัญญาไว้ว่า ผมต้องการอยู่ต่อแต่มันไม่ได้อยู่ในมือของผม มันอยู่ในมือของพวกเขา พวกเขารู้ว่าผมต้องการอะไร ผมไม่เคยร้องขอสิ่งบ้าๆเลย ผมอยู่ที่นี่มา 5 ปีแล้ว ผมรู้จักสโมสรดีมากๆ ผมรักแฟนบอล แฟนบอลก็รักผมเช่นกัน ตอนนี้ซาลาห์มีอายุ 29 ปีเข้าไปแล้ว มีสัญญาเหลือกับลิเวอร์พูลถึงปี 2023 เท่านั้น ตลาดเดือนมกราลิเวอร์พูลไม่เสริมเพิ่ม ด้วยสถานการณ์ของลิเวอร์พูลที่มีนักเตะบาดเจ็บ ขาดตัวเล่น หรือมีติดโควิด ถึงทีมจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ก็ไม่มีข่าวในการซื้อขายนักเตะเพิ่ม และไม่มีแผนปล่อยตัวนักเตะรายอื่นออกจากทีมอีกด้วย ในขณะเดียวกันมีข่าวลือว่าจะดึงตัวหลุยส์ ดิอาซเข้าเสริมทัพ แต่ปรากฏว่าทางโรมาโน่ นักข่าวชื่อดังได้เผยว่าทางคล็อปไม่ได้มีความสนใจนักเตะรายนี้เลย และทางโรมาโน่ ได้มีการเผยเพิ่มเติมว่าคล็อปต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะรายใหม่ ถ้าหากว่าพวกเขาสามารถเข้ากับแผนได้และอยู่ระยะยาว ลิเวอร์พูลอาจได้กำไรเพิ่มจากเดซูซ่า อัลลาโรดริเก้ เดซูซ่า อดีตกองกลางลิเวอร์พูล ที่ถูกซื้อตัวมาจากอินเตอร์นาซิอองนานเมื่อปี 2015 โดยค่าตัวเพียง 500,000 ปอนด์ในยุคของเบรนแดน ร็อดเจอร์ แต่จากเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลย และถูกขายออกไปให้กับอัลมิเนโรในปี 2020 ด้วยค่าตัวถึง 3.2 ล้านปอนด์ ทางลิเวอร์พูลได้กำไรไป 2.7 ล้านปอนด์ เดซูซ่าไปอยู่กับอัลมิเดโร พาทีมคว้าแชมป์ได้ 3 สมัยในปี 2021 ซึ่งเท่ากับว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสได้เงินเพิ่มจากเดซูซ่า ถ้าหากถูกขายต่อไปให้ทีมอื่น โดยทางลิเวอร์พูลตั้งเงื่อนไขไว้ตอนที่ขาย โดยวางเงื่อนไขไว้ส่วนแบ่ง 10% แต่ทางคล็อปป์เคยมีการวิจารณ์เกี่ยวกับกรณีเดซูซ่าไว้ว่า ไม่พอใจอย่างมากที่ไม่สามารถให้โอกาสเดซูซ่าลงสนามได้ ตอนผมมาที่นี่ 1-2 เดือนต่อมา เดซูซ่าก็กลับมาที่นี่ และผมก็ถามว่าไอ้นี่คือใคร ผมเห็นเขาในการซ้อมและผมคิดว่าโอ้พระเจ้า เราจะทำยังไงเพื่อให้เด็กคนนี้อยู่ที่นี่ และเข้าสู่ทีมดีล่ะ คล็อปป์กล่าว หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ